สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ SuperArte Station นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปนะครับเนาะรีวิวนะครับน้องการอุยหรือว่าการยูของเรานะครับเอ่อขอเรียกเป็นการยูแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันขี้เกียจห่อปากตอนพูด <laughs> เรียกง่ายๆนะครับตามฝรั่งไปแล้วกันนะครับอ่ะโอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ทำตัวการยูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเลเวล เก้าสิบ นะครับ แล้วก็อาวุธที่ใช้นะครับก็เป็น Amos Bow ตามที่ เหมือนกับว่าเกมพยายามจะสื่อให้เราว่าใช้ธนูอันนี้สิ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่จำไม่จำเป็นต้องใช้ Amos Bow ก็ได้นะครับอ่าโอเคเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาพูดเรื่องรายละเอียดของอาวุธที่หลังนะครับ Artifact ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นเซตน้ำแข็งนะครับ เพื่อที่จะเอาโบนัส crit rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ <coughs> กลุ่มดาวนะครับยังไม่ปลดเลยนะครับ ยังไม่ปลดเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะค่อยๆ ไปทีละกลุ่มดาวดูว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ พรสวรรค์นะครับ ผมจะเซตอยู่ที่เลเวลแปดทั้งหมดนะครับเลเวลแปดทั้งหมด โอเค เราไป <coughs> ดูที่ Artifact ก่อนแล้วกันนะครับ Artifact ที่ผมใช้นะครับ ถ้วยนะครับแน่นอนก็เป็น โบนัสความเสียหายน้ำแข็งนะครับ สำหรับในส่วนของ นาฬิกาเป็นพลังโจมตีนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจจะให้การยูเนี่ยเป็น DPS นะครับ ก็ใส่พลังโจมตีเข้าไปนะครับสำหรับมงกุฎแน่นอนว่าเป็นความแรงคีนะครับ ถามว่าทำไมถึงใส่ความแรงคีนะครับ เรามาดูพรสวรรค์ของการยูนะครับ <coughs> พรสวรรค์ของการยูเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม crit rate ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าหลังจากเราชาร์จยิงเรียบร้อยเนี่ยการชาร์จยิงครั้งต่อไปจะเพิ่ม crit rate เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคเนาะแล้วก็เอ่อ artifact ของเราก็บวกอัตราคีเพิ่มขึ้นให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าถ้าศัตรูอยู่ในสภาวะที่ติดไอเย็นหรือว่าแช่แข็งก็เป็น สี่สิบ แล้วเนาะเออคราวนี้เรามาดูค่าสถานะของการยูของผมกันนะครับ ค่าสถานะของการยูของผมเนี่ยที่บิวมาได้นะครับ ก็จะมี crit rate อยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ปัดเป็นวงก็คือ สามสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บวกกับเซต artifact อีก ยี่สิบ ก็เป็น สี่สิบแปด แล้วนะครับ แล้วก็บวกพรสวรรค์ของการยูอีก ยี่สิบ ก็เป็น หกสิบแปด ซึ่งผมคิดว่ามัน ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วมันเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะโอกาสติดคีค่อนข้างสูงพอแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะมาลงทุกอย่างที่ความแรงคีสำหรับความแรงคีของผมที่บิวได้เนี่ยก็จะบิวได้เป็น สองร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลขสวยมากนะครับ ประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าโบนัสความเสียหายน้ำแข็งอยู่ที่ หกสิบ นะครับผม โอเค คราวนี้เนี่ยในเอ่อในความคิดของผมนะครับ Ganyu เนี่ย เราไปดูที่พรสวรรค์จะมีจุดเด่นอยู่ที่การชาร์จยิง นะครับ การชาร์จยิงของ Ganyu เนี่ย จะสร้าง damage ทั้งหมด สอง รอบ ก็คือรอบแรกที่ธนูไปโดนศัตรู หนึ่ง ตัว ก็จะเป็น damage รอบที่ หนึ่ง กับ damage รอบที่ สอง ก็คือ Arrow Bloom Arrow Bloom เนี่ยจะเป็น damage แบบ เอ โอ อี นะครับ ซึ่งเรามาดูค่าความเสียหาย skill นะครับ ค่าเสียหาย skill เนี่ย ที่เลเวลแปดนะครับ เรามาดูการชาร์จยิงเนาะ ชาร์จยิงระดับสองนะครับ ซึ่งใช้เวลาไม่นานเลย เดี๋ยวจะไปดูกันอยู่ที่ สองร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกกับความเสียหายจาก Frostflake Arrow Bloom อีก สามร้อยสี่สิบแปด เพราะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆว่าเวลายิงไปเนี่ย มอนจะโดนค่าความเสียหายตรงนี้ประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แบบ เทียบกับ ulti ของบางตัวละครก็ได้เลยอะหรือว่า skill E บางตัวละครก็ยังแบบน้อยกว่า นะครับ อ่ะโอเคเนาะนี้ก็คือเป็นจุดเด่นการชาร์จยิงของน้อง Ganyu ของเรานะครับ อ่ะมาดูท่าที่สอง Trail of Qilin นะครับ Trail of Qilin เนี่ย จะคล้ายๆกับ skill E ของโมนาก็คือเราจะวางดอกบัวลงไปเพื่อที่จะแบบ ดูดมอนมาให้โจมตีดอกบัว ซึ่งสเกลการการอยู่นานของดอกบัวเนี่ย ก็จะขึ้นอยู่กับพลังชีวิตของ Ganyu นะครับสำหรับที่เลเวลแปดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายที่เลเวลแปดอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด แล้วก็ระยะเวลาต่อเนื่อง หก วิ cooldown สิบ นั่นหมายความว่าเราจะรอ cooldown ประมาณ สอง วินาที ถ้าดอกบัวมันไม่แตกไปก่อน นะครับ ประมาณนั้น อ่ะ คราวนี้มาถึง Celestial Shower นะครับ Celestial Shower เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ ถ้าเปรียบเทียบก็คงคล้ายๆกับของ Amber นะครับ ก็จะสร้างความเสียหายน้ำแข็งเป็นวงกว้าง คราวนี้จุดเด่นมันอยู่ที่ cooldown กับ ระยะเวลาการต่อเนื่องเนี่ยมัน พอดีกันเลย พูดง่ายๆว่าเราถ้าเราสะสมพลังงานธาตุทัน มันแทบที่จะปล่อยอันนี้ได้ตลอดเวลาเลยอะ ค่อนข้างที่จะโกงนิดนึงนะครับ ถ้าเราถ้าเราสามารถบิวแบบว่า artifact ให้ได้ทั้งแบบ crit rate แล้วก็แบบว่าอะไรอะ เอ่อฟื้นฟูพลังงานได้แบบสามออฟไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยออฟสวยมากนะครับ ก็คือเป็นความเสียหายน้ำแข็งใช่ไหมครับ ก็ฟื้นฟูพลังงานด้วยเนาะแล้วมีได้อัตราคีความแรงคีด้วยอย่างเงี้ยโอ้โหถ้าเป็นอย่างเงี้ยทุกเซตนะ ก็คือจะแบบ Ganyu จะเทพมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมแนะนำนะครับ Artifact of Long ที่ Ganyu ควรจะมีเยอะๆ ก็คืออันดับหนึ่งก็คือความแรงคี นะอันดับสองก็คือประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงานสามคืออัตราคี อัตราคีแล้วก็พลังโจมตีอย่างเงี้ยเน้นไปประมาณเนี่ยออฟลองราวๆนี้พยายามบิวให้ได้มากที่สุด อันนี้มันก็พูดไม่ได้เนาะมันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ดวงนะครับ ว่าเราจะแบบ level up แล้วเราอาจจะแบบได้ออฟที่เราต้องการหรือเปล่า หรือว่า drop มาเป็นออฟที่พลังที่เราต้องการหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปลองยิงกันดู นะครับ เราก็จะไปทดสอบกับ มอนตัวใหญ่ๆเขาจะได้เล็งพลาดยากๆหน่อย นะครับ โอเคก็จะไปที่เดิมที่เราทดสอบอัลเบโดครั้งที่แล้ว สำหรับทีมที่แนะนำสำหรับ Ganyu นะครับผมแนะนำว่าให้เล่นคู่กับธาตุน้ำก็ดีนะครับมันก็จะทำให้ combo ธาตุน้ำแข็งด้วยหรือไม่ก็เล่นคู่กับ เบนเน็ตอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบระเหยอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับอืมเนาะก็แล้วแต่แต่ว่าจริงๆแล้ว Ganyu คนเดียวก็ น่าจะ พอแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาลองชาร์จยิงดู อ่าชาร์จยิงนะครับอันนี้เห็นไหมมันเร็วมากเลยเนาะระดับหนึ่งกับระดับสองแทบไม่ต่างเลยปึ๊บ อ่าเฮือปิว แรงมาก แรงมาก ไม่ไหวแล้วน้องแบบสิ้นลมแล้ว สามหมื่นเกือบสี่หมื่นน่ะ นี่แบบยิงจากระยะใกล้นะเนี่ย พิวปึ๊บปึ๊บหมื่นสี่อันที่ครั้งที่สองเหมือนจะไม่ขีนะครับเมื่อกี้หมื่นสี่กับเจ็ดพันนะครับหมื่นสี่กับเจ็ดพัน ชาร์จยิงค่อนข้างที่จะเร็วนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลย นะพี่ก่อนโกเลมของเราฟิว ไม่โดนวืด ผัวผัวสามหมื่นแข่งด้วยเพราะอยู่ในน้ำนะครับ ปิ้วปิ้วยิงไปนะครับยิงไปเรื่อยๆอ่ะลองดูเราจะลอง damage นะครับ สำหรับตัวละคร Ganyu ครับก็มันก็คงเป็นตัวละครที่แบบเล่นยากนิดนึงอะครับเพราะว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันต้องเนี่ยชาร์จยิงเนาะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบเล่นสายธนูหรือว่าชอบตีแบบบูอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบไม่ค่อยชอบตัวละครนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องเล่นชาร์จยิงอ่ะเดี๋ยวลองยิงปกติบ้างละกัน ว่ามันจะประมาณไหนนะครับ หามอนก่อน ยิงปกติแบบไม่ชาร์จยิง รู้สึกว่าตรงนั้นจะมีมอนนะครับถ้าจำไม่ผิด แต่แบบมันสวยอ่ะมันชาร์จยิงอ่ะ มันดูเท่อ่ะ นะครับอ่ะเราลองไปชาร์จเราลองแบบตีปกติดูบ้าง ปาบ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 ชาร์จยิงก็จะ damage แบบเหมือนกับตัวละครอื่นนะครับพอๆกันเนาะ ไม่ได้แบบมีความต่างอะไรมากมายเพราะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าการชาร์จยิงของน้องเนี่ย มันเป็นจุดเด่นอ่ะเดี๋ยวลอง Tale of Shilin นะครับ damage ก็จะประมาณนี้ล่อมอน ไม่เห็นมันจะล่อไหนเลยวะ มาลอง Tale of Shilin อันนี้มันเมื่อกี้น่าจะ crit นะครับสองหมื่น เอ้ยหมื่นหนึ่งพูดผิด อ่าแตกก็คือจะทำ damage ทั้งหมด สองรอบด้วยกันนะครับก็คือรอบแรกเนี่ยก็คือรอบตอนที่วางนะครับ ตอนที่เราวาง skill นะครับรอบสองก็คือตอนที่ดอกไม้ระเบิดนะครับก็ทำ damage สองรอบเนาะ ทำ damage สองรอบ อ่ะ เดี๋ยวไปหา เอ่อ ปล่อย ulti ดู นะครับ ว่ามันจะประมาณไหน มีเหยื่อไหมนะ เจอเหยื่อแล้ว วางดอกไม้ ulti ซิ
この仕事は排除するべきですね。
นี่ไปไหนแล้วมึง ulti ก็ประมาณนี้ครับ อาแข็งนะครับ ไม่โดน เนี่ยถ้ามันอาจจะต้องเล่นคู่กับตัวที่สามารถแบบ ซี ซี แบบว่า ซี ซี มอนได้อะไรเงี้ย มันถึงจะแบบถ้ามาเล่นสู้กับตัวนี้แม่งก็คงลำบากอะยิงไงอะมึง
そうか、ついていきます。
<laughs> ตายไปซะแล้ว ถ้าเราเล่นคู่กับตัว ซี ซี ที่ทำให้เป็นเป้านิ่งให้เราชาร์จยิงได้เนี่ย ก็จะ เล่นได้ดีขึ้น แต่จริงๆแล้วผมว่ามันเหมือนเป็นสาย sniper อะครับ แบบใช้ Ganyu เนี่ยเล็งชาร์จแบบตั้งแต่ระยะไกลไปเลยอะเออ เห็นมอนอยู่ระยะไกลเนี่ยก็เล็งไปเลย
よっ。
ปึ๊บ อันนี้เป็นมันเป็นเกาะน้ำแข็งอยู่แล้วเนาะ ก็จะอึด
うがい。
นี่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 ยิง แข่งเองอีก เราก็ล่อมอนไปนะครับ เราก็จะมีโอกาสในการชาร์จยิง ปิ้ว ประมาณนี้เป็นต้น ก็คือใช้ ดอกไม้ในการล่อ monster เราก็ชาร์จยิงเอง หรือว่าใช้ตัวละครอื่นมาช่วย ซี ซี ให้เราได้ได้มีโอกาสชาร์จยิงอะไรเงี้ย น้องก็ค่อนข้างแบบ วุ่นวายนิดนึงอ่ะ เออ อ่ะ ผ่านไปสำหรับ Ganyu แบบ ซี ศูนย์ ถามว่า Ganyu เนี่ยเพื่อนๆก็เห็นแล้วนะครับว่า Ganyu ซี ศูนย์ เนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ แล้วก็ damage แรงด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นพรสวรรค์ที่ผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยน่าจะอัพไปถึงได้ เพราะว่ามัน แค่มีของอะเนาะแค่มีของมันไม่ต้องอาศัยการเขาเรียกว่าอะไรอะปลดกลุ่มดาว นะครับก็ที่ประมาณเลเวลแปดนะครับ อันนี้ผมได้ชายบวกให้หนึ่งเลเวลนะครับ เนาะประมาณนั้นอ่ะโอเค คราวนี้เรามาดูกลุ่มดาวแรกกันนะครับ กลุ่มดาวแรก Dew Drinker นะครับ เมื่อการชาร์จเลเวลสองของ Frostflake Arrow เบ่งบานทำให้ทำให้ความต้านทานน้ำแข็งของศัตรูลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าจะทำให้ โดนแรงขึ้น แล้วก็ฟื้นฟูพลังงานธาตุมากขึ้นด้วยนะครับ อ่ะ เราจะมาดูว่า มันแรงขึ้นเบอร์ไหน นะครับ หาเหยื่อ ไปไหนดีนะ หาเหยื่อครับ หาเหยื่อ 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 ไปตรงนี้มีพี่โกเลมอยู่ หนึ่งตัว อ่ะ เรามาหาเหยื่อสำหรับ ซี หนึ่ง นะครับ Ganyu C หนึ่งอ้าวฝนตกพอดีเลย ดวงต้องแข่งแล้วแหละงานนี้ มา ดูซิว่า มันจะแรงขึ้นแค่ไหนนะครับ พร้อมยิง แถบพลังขึ้นปุ๊บสอย ปาบ สองหมื่นแปดเชี่ย ถ้ามันคีสองครั้งก็จะแบบโหดเลยครับ สองหมื่นแปดบวกหมื่นสี่เป็นประมาณสี่หมื่น damage เพื่อนสี่หมื่น damage สี่หมื่น damage สี่หมื่น damage เยอะมาก นะครับ อันนี้ก็เป็น ซี หนึ่ง นะครับ อ่ะ เราไปต่อกันไม่รอช้ากับ ซี สอง นะครับ ซี สอง บอกว่าเพิ่มจำนวนการใช้ Tail of ชิลินขึ้นหนึ่งครั้ง หมายความว่าเราใช้ skill ได้สองครั้งเหรอ อ่ะ ไหนลองสิ เออ จริงด้วยว่ามีสองจุด เฮ้ยโหดอ่ะ เชี่ย
部外者禁止。
เชี่ยสองดอก ดูดมอนรัวปะ เชี่ยดูดมอนรัวแบบนี้แบบแทบจะไม่มี cooldown เลยเพื่อนๆ แต่บอกว่าเราวางดอกแรก ดอกที่สองอะไรเงี้ย มันจะยังไงวะเนี่ย อ่ะ วางดอกแรกสิ เอาวางไปแล้วหนึ่งดอก อ๋อ มัน cooldown ต่าง นับแยกกัน อ่ะรอ เฮ้ย แบบนี้ก็คือแบบเราแทบจะวางแบบล่อมอนแบบเขาเรียกได้ว่าแบบต่อเนื่องแบบ เนี่ยเอาวางดอกแรกใช่ไหม
部外者禁止。
ปิงกว่าดอกแรกจะระเบิด เก้าวินาทีปะ ดอกแรก ดูซิว่าจะ cooldown ทันไหมอ่ะเนี่ย วางอีกดอกละ เนี่ยก็วางต่อได้อีกละ เนี่ยวางต่อได้อีกละ เห็นปะ เออ มันวางได้ต่อเนื่องเลย มันดูดมอนต่อเนื่องมากนะครับ อ่ะ อันนี้สำหรับ อันนี้ก็เป็น ซี สอง นะครับ อ่ะ ต่อไป ซี สาม ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเลเวลเนาะ เพิ่มเลเวล skill Celestial Shower ขึ้นสามเลเวลนะครับ ไม่มีอะไร ซี สี่ เขาบอกว่าในพื้นที่ของ Celestial Shower ความเสียหายที่ศัตรูได้รับจะเพิ่มขึ้น โดยเอฟเฟกต์นี้จะเพิ่มความแรงขึ้นเรื่อยๆ ก็คือพูดง่ายๆว่าศัตรูจะโดน Celestial Shower แรงขึ้นตามระยะเวลาที่มันยืนอยู่ข้างใน อ่ะ ไปหาเหยื่อ ไปหาเหยื่อ ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ มีเหยื่ออยู่ ขอหาเหยื่อนะครับ อ่ะ เราจะมาดูว่า Celestial Shower ของเรามันจะแรงขึ้นประมาณเบอร์ไหนนะครับ หลังจากที่ มีมอนมายืนเรื่อยๆ เสียงเสียงน่ารักมากเลยอะชอบ มีมอนน้ำแข็งด้วยอะจะ work ไหมเนี่ยตัวเนี้ย จะเห็นชัดปะวะ
部外者禁止。
อ่ะ Celestial Tower เอ้าเหี้ยกดผิด พี่จงออกมาทำไม
瑠璃のように落ちなさい。
ฟริงอ่ะหกพัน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 หกอ่ะแรงขึ้นแล้วเป็นเจ็ดพันแล้วนะครับ เจ็ดพันแล้วเจ็ดพันแล้วเจ็ดพันแล้ว เจ็ดพันแล้วเจ็ดพันแล้วเจ็ดพันห้า มันเปิดเกาะครับเลยน้อยลงอ่ะไอ้เหี้ยที่เหี้ยกูจะตาย
次の仕事は？
เดี๋ยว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  ทำไมงั้นนะ เดี๋ยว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 พี่จงมาจับทาง ก็มันเดี๋ยวเดี๋ยวไปหามอนใหม่ดีกว่าครับอันนี้มันแบบดูไม่ชัด เพราะมันมีเกาะ มอนมันมีเกาะ เลยดูไม่ชัดมาก แล้วแบบไม่มีธาตุไฟด้วย ไม่ใช่ แสดงว่าน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะตัวบางนะเมื่อกี้แบบไอ้เชี่ยเกือบตาย โดนแม่งพ่นเนี่ยแหละ โอเค เรียบร้อย งั้นเดี๋ยวเราไปเติมพลังแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเทสใหม่ จริงๆมันก็น่าจะมันไม่น่าแต่ว่าผมว่ามันน่าจะเทสได้ไม่นาน เพราะว่ามอนมันน่าจะแบบไม่ถึกยืนได้ไม่ถึงปะ ปริง
運動は
ขอแบบแป๊บนึงนะ ตรงไหนดีวะ เลือกก่อนตรงไหนมอนเยอะๆตรงนี้มอนเยอะสุดแล้วอะ แถวนี้ก็ได้ มีแต่พวกฟาทุย ที่มีเกาะ แล้วนะครับ บินช้านิดนึง <sighs> เจ้าเหยื่อฟาทุยมีเกาะอีกแล้ว ถ้าบินน้องแบบสวยมาก ขออนุญาตเปลี่ยนปีก เปลี่ยนปีกนิด ให้มันเข้ากับน้องสิ นี่มันปีกนี้ อุ้ยเข้ากันว่า สีขาว
次の仕事、ついていきます。
อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามา ลองแบบว่า อ่ะมันสร้างอนุธาตุเนาะชาร์จยิงปุ๊บปุ๊บสร้างอนุธาตุมามัน หยุดไปทำไมเนี่ย ตุยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยตัวบางตัวบางอันเนี้ย ตัวบางใช้ได้ อ่ะ
瑠璃のように落ちなさい。
ลองดูกันนะครับ ว่ามันจะ รุนแรงขึ้นไหมเจ็ดพันนะครับช่วงนี้เจ็ดพัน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 สามเจ็ดพันสามอ่ะแรงขึ้นนิดหน่อย เจ็ดพันสาม กลายเป็นสองพันไปแล้วนะครับสงสัยไม่คลิกหมด โอเคมันก็น่าจะแรงขึ้นนะครับตามที่มันบอกเนาะ
次の仕事は。
แต่ว่าชาร์จยิงอะแรงจริง เหมือนถ้าไม่ตายเป็นของแถมพูดเลย สองหมื่นเจ็ดจ้า จะตายแล้วจ้า ไม่ใช่มอนนะกู เฮีย โอเค ไปคุมดาวถัดไป คุมดาวถัดไปมีอะไรนะครับเพิ่ม skill skill เนาะสามระดับ น้องก็จะอึดมากขึ้นโอเคเรามาดูกลุ่มดาวสุดท้ายนะครับ บอกว่าหลังจากที่ครั้งแรกภายในสามสิบวินาทีหลังจากการใช้เทลชีดินสามารถยิงได้เลยไม่ต้องชาร์จก็คือเป็นหนึ่งครั้งนะครับ ที่แบบไม่ต้องชาร์จอ่ะเรามาลองดูกันว่ามันเป็นยังไง โอเคเนาะ ชาร์จยิงครั้งที่หนึ่งนะครับ ครั้งที่สอง ไหนอะมันก็ต้องชาร์จอยู่ดีปะ ไหนวะ ยังไงวะ ก็ไม่เห็น อันนี้คือ ชาร์จยิงปกติ เดี๋ยวนะขออ่านใหม่ ไม่เห็นมีอะไรแตกต่างแกงกูปะเนี่ย Phosphate Arrow ครั้งแรกหลังจากการใช้อ๋อต้องใช้ Tail of Shilin ก่อน ปริง
召喚化粧。
อ๋อเออนี่ไงมันมาเลย มันไม่ต้องชาร์จว่ะ อ๋อครั้งเดียวเนาะหลังจากใช้ Tail
お触り禁止。
ก็คือจะแบบ พึบเป็นชาร์จยิงเลเวลสองเลย หนึ่งครั้งนะครับ โอเค ก็มันก็จะช่วยให้ทำ damage ได้แบบว่าอ่าไหนลองวางสองอันดิ
召喚化粧。
เอาเอาใหม่เอาใหม่ มันจะ reset ไหมอ่ะลองดูนะครับ โอเคเดี๋ยวรอให้มัน cooldown เสร็จหมดก่อน เราจะดูว่าถ้าเราวางดอกบัวสองอันมันจะเป็นชาร์จยิงแบบไม่ต้องชาร์จได้สองรอบหรือเปล่า โอเคอันนี้รอบที่หนึ่งไม่ต้องชาร์จนะครับโอเค วางดอกที่สองนะครับ ไม่ต้องชาร์จเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็พูดง่ายๆว่าหลังจากใช้ Trail of Qilin ก็จะแบบว่า ไม่ต้องชาร์จยิงนะครับหนึ่งครั้ง นะครับ ประมาณนี้ นะครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิว Ganyu ก็พอจะเห็น damage คร่าวๆไปแล้วเนาะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่คิดไม่มีอาวุธห้าดาวนะครับ ในความคิดเห็นของผมเนี่ย อาวุธที่น่าใช้สำหรับน้อง Ganyu นะครับ เป็น อาวุธ อะไรดีอะที่เน้นอ่ะพูดง่ายๆว่าอ่ะเป็นถ้ามีคนมี Skyward Bow ก็อาจจะใช้ Skyward Bow ก็ได้แต่ผมว่าอัตราคีมันไม่จำเป็นแล้วอะ เอออัตราคีไม่จำเป็นแล้วแต่อาจจะได้ความแรงขี่เพิ่มอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้นเนาะ เออแล้วก็ อีกอันนึง skill E ไม่จำเป็นต้องแรงเพราะฉะนั้นเนี่ย Stingless ข้าม อันนี้อะไรเนี่ย เออก็อาจจะเป็น Sacrificial Bow หรือเปล่านะครับ เออเพราะว่าหนึ่งเลยมันถ้าทำให้มัน reset cooldown ไอ้ Trail of Qilin เนี่ย ได้เนี่ยมันก็จะดี เอ๊ะแต่มันวางได้ทีละอันนี้ว่ะถ้ามันไม่ปลดกลุ่มดาวข้ามไม่เอาไม่เอา <laughs> ผ่านผ่าน นะครับ ก็เอาเป็นว่าเป็นธนูอาจจะแต่แต่ว่าเราได้การฟื้นฟูพลังงาน อาจจะเป็นแบบ Favonius Bow ไหม ธนู craft อะไรอย่างนี้ แต่ว่า ผมที่ผมเห็นนะ มันจะมีธนูเนี่ย เป็นธนูที่ซื้อได้จากธนูเกลือครับ ก็เป็นอีกธนูหนึ่งที่น่าสนใจอะ ไหนวะ เนี่ยครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันได้ cri damage ครับ มันได้ความแรงขีครับธนูเนี้ย Black Cliff War Bow ถ้าสมมติว่าใครมีเศษเกลือซื้อได้ก็ธนูนี้ก็เป็นอีกธนูหนึ่งที่เชียร์ นะครับ แล้วก็เป็นธนู craft เนาะธนู craft ก็น่าสนใจไปดูธนู craft ก่อน ก็มีเนี่ย Red Cliff War Bow นะครับ ที่เป็นเพิ่ม cri damage นะครับ เป็นธนูที่ผมแนะนำนะครับ เอ่อ แล้วก็ธนู craft ธนู craft ครับ ไปทางไหนครับ ไปทางไหน แค่เดินผิดทางวะเนี่ย
次の仕事は。
ไม่ถูกแล้วครับ ไปทางนี้
次の仕事は。
ไปดูธนู craft ก่อน craft อยู่ไหนอะ หาที่ craft ไม่เจอ เอาอยู่นี่ เสียงไพเราะมากนะครับ น้อง Ganyu ของเรา ธนูครับ มาขอเก็บไปดูธนูครับก่อนละกัน ธนูครับนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สองอย่างด้วยกันนะครับนะ ก็เป็น Prototype นะครับ Prototype เนี่ยก็น่าใส่เพราะว่ามันได้พลังโจมตีเพิ่มเนาะได้พลังโจมตีเพิ่ม แล้วมันสำหรับจุดอ่อนของเป้าหมายด้วยเวลาเราเล็งยิงอะไรเงี้ย Compound Bow ก็อันนี้ก็น่าใช้นะครับ Compound Bow Compound Bow ก็ก็ได้ความโบนัสเสียหายกายภาพ แต่ว่ามันจะด้อยตรงนี้กว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมมองนะครับ ผมว่า Prototype เนี่ย น่าจะโอเคกว่าสำหรับ Ganyu นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ใช้ธนู craft นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับตัวละคร Ganyu ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นะครับผมก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่ชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ